พ่ออยากคุยด้วย
แม่หนูมีผัวแล้วค่ะ
นุ่น เฮ้ย ทำไมไม่ไปอาบน้ำมันดึกแล้ว
อาบตั้งนานแล้วค่ะ
โอ้ยอัดตั้งนานแล้วค่ะ
อาบแล้วใช่ไหม ไปนอนได้แล้ว มันดึกแล้ว
ไม่เอาไม่นอน
ทำไมไม่นอน
ปิดเทอมแล้ว
อ่าปิดเทอมแล้วก็ต้องนอนดิ พักผ่อนไม่เป็นเวลาเดี๋ยวแม่จะเขาจะด่าเอา
แม่ไม่ด่า
ทำไมแม่ถึงไม่ด่า
แม่จะดี
แม่แม่ใจดีแล้วสวยด้วยไหม
เอาแม่มาคุยสิ พ่ออยากคุยด้วย
แม่หนูมีผัวแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ได้ ให้คุยกับแม่ก่อนแม่อาจจะจำพ่อได้ก็ได้นะ
เออ
แม่เลี้ยงน้องอยู่ห้อง
เออ
แม่เลี้ยงน้องอยู่ที่ห้อง จำพ่อได้ไหมลูก
ไข่ลูกปูนตาเหรอ
เนี่ยพ่อบันทึกหน้าจออยู่นะลูกนะ ไอไปลงเฟซนะเนี่ย เนี่ยทำไมแม่ไม่ยอมคุยกับพ่อเลยลูก
ไม่ให้คุยเหรอ
ทำไมอะลูก ลูกไม่อยากให้พ่อสมหวังกับแม่ใช่ไหม
ก็บอกว่าแม่มีผัวแล้ว
เป็นลุงก็ได้อะ เป็นลุงได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอะ เอา เอาแม่มาคุยกับลุงก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อโอนเงินซื้อขนมให้
โอนมาก่อน
เอาเลขบัญชีมา เดี๋ยวลุงโอนให้ ลุงไม่โกหกหรอก อร่อยไหม เดี๋ยวลุงซื้อให้สักสิบอัน
ไม่อร่อย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งเลย เดี๋ยวลุงซื้อขนมให้นะ
ทิ้งทิ้งจริงอะ
เดี๋ยวลุงซื้อให้ใหม่เนาะ โอเคไหม
ปู ปู
เก็บมากินทำไม ได้เองทิ้งแล้วนะ เออโอเค อย่างนั้นเลยถูกต้องเลย
เออ
เดี๋ยวลุงซื้อให้ใหม่โอเคไหม
จะทิ้งจะทิ้งก็เสียดายเนี่ย
จะทิ้งก็เสียดายใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตัวเองส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวลุงโอนให้นะ เก็บมากินอีก
อย่าหลอกเด็กนะคะ
ไม่หลอก
ไม่หรอก
ไม่หลอกจ้ะ ไม่หลอก ไม่หลอก
สองร้อยได้ไหม
อะไรนะ สองร้อยเหรอ
ห้าร้อยได้ไหม
สองร้อยโอเคเดี๋ยวโอนให้สองร้อยนะ
ส่งเลย โอ
โอเค กิน้ให้หมดนะจ๊ะ